เรื่องเล่าเช้านี้ 7:53 นาทีนะครับเราว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวรายละเอียดช่วงที่ Siwon กับ Tiffany จาก
ค่ะ
Girl Generation มาเยี่ยมเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวานนี้ นะฮะ เดี๋ยวจะได้คุยกันในช่วงครอบครัวบันเทิงแต่ว่า
ค่ะ
แป้งตลับที่ Tiffany ทาให้ผมเนี่ยอยู่ในมือผม
อันนี้เลยหรือเปล่าคะ
หรือยังไง นะฮะ
<laughs>
คือ เขามาในโอกาสที่ 12 plus Miracle Day 2012 นะฮะ เป็นการเนรมิตปรากฏการณ์ว้าวครั้งใหม่ใจกลางกรุงเทพ ซึ่งต้องการจะยกระดับสู่อินเตอร์ 12 plus ก็เลยทุ่มทุนจัดกิจกรรม Miracle Day ครั้งที่ 3 ในงานชื่อ
12 plus Miracle Day 2012 ค่ะ Double Wow
นั่นแหละฮะ งานนี้เนี่ยนะฮะมีวันนี้ นะครับเป็นการเปิดตัวแฟชั่นโชว์ของเหล่าเซเลบชื่อดังนายแบบกับนางแบบเป็น10ชีวิตเลยที่พารากอนฮอลล์
อืม
2 สิงหาคมบ่ายโมงเป็นต้นไป เขายืนยันว่ามีเซอร์ไพรส์ เขากลัวท่านผู้ชมไม่เชื่อ เขาเลยมอบบัตรมาให้10 ใบ
ค่ะ
บัตรอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เป็นบัตรเข้าร่วมงานนี้นะคะ
นี่ฮะแบบใกล้ชิดเลยน้องไบรท์นี่ฮะ
เออ โอ้โหบัตรสีชมพู
คือบัตรนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บัตรหมดไปนานแล้ว
ค่ะ
หาซื้อไม่ได้เหลือเฉพาะ10 ใบในรายการนี้เท่านั้นนะฮะ
อืม
เพราะว่าผมจะมอบให้ท่านผู้ชมเนี่ย5 ท่าน ท่านละ2 ใบ คือไปแล้วแบบมีเพื่อนนะฮะจะได้ไม่เหงา ในโอกาสที่ 12 plus เขามีกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วไม่ใช่แค่บัตร
มีเสื้อด้วย
มีเสื้อที่มีลายเซ็นของ Tiffany แล้วก็ Siwon 5 ตัว นะฮะก็ให้คู่กันไป บัตร1บัตร2 ใบ
เสื้อหนึ่งตัว
เสื้อ1 ตัวนี่ฮะ double aura ที่ว่าอันนี้มีลายเซ็นด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลายเซ็นของจริงเซ็นให้ต่อหน้าผมเมื่อวานนี้ นี่ นะฮะ แล้วก็ยังมีกระเช้าของขวัญ
อืม
จาก 12 plus นี่ฮะท่านผู้ชมฮะก็มีเซตแป้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูในภาพก็ได้ นะฮะเป็นเซตเลยเป็นตะกร้าเลยให้อีก5 เซต
ค่ะ
นะฮะ นี่5 เซตนี้เนี่ยบัตร2 ใบ
เสื้อหนึ่งตัว
เสื้อมีลายเซ็น1 ตัวแล้วก็ตะกร้าผลิตภัณฑ์ของ 12 plus ที่ว่านี้ให้พิเศษเฉพาะแฟนเรื่องเล่าเช้านี้เป็น5 ชุด
ค่ะ
ท่านผู้ชมแจ้งข่าวบอกกล่าวตามปกติเลย นะฮะ คือ Tiffany เขาบอกว่าเขาทาผมปุ๊บผมบอกเขาบอกออร่าผมขึ้นเลย
อื
น้องไบร์ทเชื่อไหมหรือเขาปากหวาน
ม
ฮะ
<laughs> ให้เขาถ่ายอีกสักทีดีไหมคะ
ฮะ
เออ <laughs>
มีเสียงเขาไหม
ค่ะลองฟังดูนะคะ
สักนิดหนึ่งไหม
ค่ะ
หรือยังไง ฟังดูฮะ
ไปให้กำลังใจผมกับ Tiffany ด้วยนะครับ อืม <laughs>
어떤 말씀? 네. รัก Tiffany รัก Siwon รัก 12 plus มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นผมต้องขอบคุณ 12 plus ด้วยที่ให้เกียรติกับช่อง 3 เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่อง 3 อาคารมารินโดนแทบแตก
เยอะจริงๆ แฟนทั้งคู่นะคะ
คือ ตั้งใจพามาเยี่ยมเราเลยนะฮะซึ่งก็ถือว่ามาเยี่ยมท่านผู้ชม 5 ท่านแจ้งข่าวบอกกล่าวตามปกติ แล้ววงเล็บว่าแฟนข่าวแล้วต่อด้วยจังหวัด
ค่ะ เหมือนเดิม
นะฮะ เกิดมาจากเชียงใหม่แล้วได้ไปแล้วจะมาไหมล่ะ มันก็ต้องแปลว่าคนที่มา
ค่ะ เพราะว่างานมีวันนี้นะคะวันที่ 2
งานมีวันนี้ต้องมารับบัตรวันนี้ที่นี่ด้วยนะฮะ
ค่ะงานวันนี้นะ
จะได้ไปร่วมงานที่พารากอนฮอลล์ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป เขายืนยันว่ามีเซอร์ไพรส์จาก Siwon แล้วก็ Tiffany ด้วยเนี่ยโอ้โห อ้าว เสร็จสรรพเริ่มเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวกลับมาว่ากัน มาแจ้งข่าวสักนิดนึงเถอะ